สวัสดีครับผม วันนี้เรามาแข่ง กั้นหัวเราะนะครับโดยการ ดูคลิปตลก
ฮาไหม
แน่นอนครับ
อืม
คลิปฮาครับ
อืม
แล้วดูว่าใครหัวเราะมากที่สุดแพ้เลย นะครับผม ต้องเป็นการกั้นหัวเราะนะใครกั้นได้เยอะสุด <coughs> คนนั้นชนะใครหัวเราะได้เยอะที่สุดแพ้ ไปดูคลิปนะครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้ย พี่ดูใกล้ไปหรือเปล่าครับคือโอ้โห
ดูไม่เห็นเหรอ
สายตาสั้นเลย
อ๋อครับพี่
เอ้น้องเอ๊ะที่นี่มีโทรศัพท์แบบว่าทั้งอึดทั้งถึกทั้งทนอะไรเงี้ย
มี
แต่เอาราคาถูกๆเลยนะ
มีแน่นอนครับ
อ่ะแนะนำหน่อยสักเครื่องน้อง
คุณพี่ตั้งราคาไว้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ไม่เกิน700
ไม่เกิน700
700ก็ได้แต่ไม่เกินกว่านั้น
ไม่เกินแน่นอนครับพี่
ครับผม
งั้นผมต้องขอแนะนำรุ่นนี้เลยฮะทั้งอึดทั้งทนนะฮะแล้วก็ไม่เกิน700ด้วยครับ
เอ๊ะแล้วรุ่นนี้พี่ถามหน่อยเล่นเน็ตอะไร GPS อะไรได้ไหม
แต่เนี่ยพี่มันยังไม่ได้ฮะส่วนใหญ่เขาจะไว้ใช้งานอ่ะพี่รุ่นเนี้ย
ไม่ได้ครับ คือโทรเข้าโทรออกอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าสมบุกสมบันไงพี่
แล้วสมมติว่าพี่ไปต่างจังหวัดเอ้ยพี่ลืมที่ชาร์จแบตไปอย่างเงี้ยเอ้ยพี่สามารถชาร์จกับเพื่อนได้ป่ะ
ก็ถ้าเพื่อนพี่ใช้รุ่นนี้
อ่ะ
ครับ
ที่ชาร์จรุ่นเดียวกันใช้ได้ครับ
ใช้ได้ครับ
อ๋อใช้ได้นะ
ครับผม
คือไม่ได้มีตั้งรหัสอะไรไว้ว่าเอ๊ะชาร์จกับเพื่อนไม่ได้
อ๋อไม่ตั้งครับไม่ตั้ง
ไม่มีครับไม่มีครับทางเรา
โอ
แต่พี่ก็คว้รจะพกของพี่ไปอ่ะเพราะว่าเราก็มีที่ชาร์จไว้ให้ในกล่อง
ไม่มี
แถมถ่านให้พี่กี่ก้อน
ถ่านก้อนหนึ่งครับผม
เนี่ยพี่อยากได้สักสองก้อนอะไรเงี้ยสลับกันชาร์จอะไรเงี้ย
คือพี่ต้องซื้อเพิ่มต่างหากครับ
มันเป็นฟังก์ชันเนาะ
แล้วไฟฉายอะไรพวกนี้มีไหม
อ๋อมีครับไฟฉายมีฮะ
กี่โวลต์กี่แรงเทียนอะไรไม่อย่างไอ้เคสโทรศัพท์อะไรเงี้ย
ที่
โอเค
เอาแบบว่าเอาไปรูปหน้าพี่อย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้เลยเดี๋ยวนี้เลยแล้วก็ใส่ไปเลยอะไรเงี้ย
อ๋อไม่มี
ไม่ได้นะอันนั้นพี่ต้องซื้อเพิ่มนะฮะ
ลำโพงเพิ่มอีกสักสี่ตัว
โอ้พี่
ไม่เผื่อพี่จัดงานวันเกิดอะไรเงี้ยจะได้เปิดเต้นกัน
เปิดเอาดออะไรใช่ไหมฮะ
ไม่คือ
ครับผม
ดังครับ
โทรศัพท์พี่ไม่ใช่รถเครื่องเสียง
งั้นรุ่นไหนก็ได้เอาที่แบบว่าลำโพงดังๆหน่อยอะไรเงี้ยดังๆหน่อยเงี้ยมีไหม
รถไหนพี่
สงสารตู้จริงๆเลย
เออ
คือ
เอ๊ะเช็คให้พี่หน่อยว่า ปุ่มอะไรมันเหมือนในภาพป่ะเหมือนในกล่องป่ะ
เช็คเลยครับ
อ๋อ
ปุ่มครบไหมอะไรเงี้ย
คือเราเพิ่งแกะกล่องมาครับพี่มันครบอยู่แล้วไม่ต้องเช็คเลยครับ
ครับ
ไม่เผื่อตัวหนังสือขาดอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อครบอยู่แล้วครับมาจากโรงงานคือก็ทำมาดีแล้วฮะ
พี่ชอบรุ่นนี้ละพี่ซื้อแล้วแต่ทีเนี้ยลดอีกสักหน่อยได้ป่ะ
โอ้พี่สุดแล้วพี่
พี่เดินทางต่างประเทศบ่อยเลยไง
อ๋อ จะเอาที่รถไปซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ยเหรอครับ
เออนั่งสักหน่อยเลยพี่สักหน่อยนึง10 บาทเอา
อ่ะเดี๋ยวผมออกให้พี่ก็ได้10 บาทคือรถไม่ได้หรอกแต่คือเดี๋ยว
ซื้อของไม่ ซื้อของไม่ต่อไหมเนี่ยมันต้องต่อไง
ครับ
ใส่กล่องพี่เลย
ครับครับ
กลัวมันจะเกินงบพี่ครับ
เฮ้ย ไอ้นี่แถมไอ้นี่แถมไหมเนี่ย
อ๋อเอาเลยครับ
ตายแล้วพี่หยิบได้เลยครับ
โอ้
หยิบได้
โห แถมใช่ไหม
แถมครับผม
ใส่ด้วยใส่ด้วย
ที่บ้านพี่ไม่มีที่ก่อไฟเหรอพี่
โอเคโอ้โหนี่ อันนี้แถมนะพี่แล้วกันนะ
อันนี้มันเป็นเชลฟ์ของบริษัทครับพี่คือ
เฮ้ย เดี๋ยวก็เอามาให้ใหม่เชื่อพี่นะ
เอาแล้วแต่พี่แล้วกันครับ
เฮ้ยขอบใจมากน้องวันหลังว่าอุดหนุนใหม่
คือ
นะ
โอ้ยทนพี่คงไม่ได้เจออีกนานนะเครื่องเนี้ย พี่ใช้ไปเถอะ
เจอ มีคนชอบซื้อโทรศัพท์ด้วย
ครับ
นะไอ้ขอบใจมากเอาที่อื่นไม่แถมเนี่ยมีที่เนี่ย
โอ้ที่นี่ก็ไม่แถมครับแต่มึงจะเอาก็ทำไงได้ล่ะครับพี่เอาอะไรอีกไหมพี่
ที่นี่ เฮ้ยนี่ซองหนังนี่
มันคนละรุ่นกันเลยนะพี่หยิบไปยังไง
พี่ซื้อรุ่นนี้พี่ขอแล้วกันแถมถือแถมพี่
พี่ซื้อก่อน
ถือว่าแถมเอาเราอุดหนุนกันลูกค้า
เอาไปเอาไปเอาไปเอา
วันหลังพี่มาใหม่
ครับพี่
กำไรเลยปิดร้านเที่ยวแล้วมั้งเนี่ย
มันไม่ฮา
ไม่ฮา
อืม
ไม่ฮาครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าใครฮาที่สุด